สวัสดีครับ น้องๆที่รักทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อยากจะเอ่อเล่าเรื่องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหยอดกระปุกนะครับ นะครับ ความสม่ำเสมอ คือปัจจัยสำคัญ ที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จ กระปุกออมสินที่หยอดเหรียญจนเต็ม คุณว่าเหรียญไหนที่ทำให้กระปุกออมสินเต็มล่ะครับ เหรียญแรก เหรียญตรงกลาง หรือเหรียญสุดท้าย เปล่าเลยครับ ทุกๆเหรียญคือเหรียญที่ทำให้กระปุกเต็ม ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็เช่นกัน มันเกิดจากการสะสมความสำเร็จหลายๆครั้ง จนเติมเต็ม และกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ อย่าลืมนะครับ หยอดกระปุกแห่งความสำเร็จของคุณอย่างสม่ำเสมอ แล้วความสำเร็จก็จะตามมานะครับ นำไปใช้นะครับนำไปปฏิบัติ เหรียญที่บางทีเอ่อเราไม่ได้ใช้อยู่ในรถบ้าง อยู่ในกระเป๋า อยู่ในเอ่อกระเป๋ากางเกง กระเป๋าสตางค์ต่างๆ หรือกระจัดกระจาย ค่อยๆเก็บสะสมนะครับ เก็บสะสมนะ จากเหรียญเล็กเหรียญน้อย เดี๋ยวก็คงจะเป็นหลายๆ เป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่น ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมคลิปนี้ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ